ช่วงเวลานี้คงไม่มีชื่อผู้เล่นคนไหนที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดให้ความสนใจไปมากกว่ามาเธอคุนญ่าอีกแล้วนะครับ หลังจากที่สื่อใหญ่ๆที่ความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับสูงหลายเจ้าทั้งนักข่าวรายบุคคลและสำนักข่าวใหญ่ล้วนเล่นประเด็นนี้ตรงกันว่า ปีศาจแดงเปิดการเจรจากับทางตัวแทนของผู้เล่นวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปแล้ว และเป็นการเจรจาพูดคุยที่เป็นไปในเชิงบวก รวมถึงค่อนข้างชัดเจนในทีว่าตัวนักเตะเองก็ดูจะมีใจโน้มเอียงกับการย้ายมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันด้วยครับและที่สำคัญคือตามที่กระแสข่าวออกมาคาดว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตั้งใจมากๆที่จะจบดีลนี้ให้เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตั้งแต่ต้นตลาดหน้าร้อนนี้หรือก็คือคาดหวังจะจบงานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในแบบปิดฤดูกาลปุ๊บประกาศคว้าตัวเลยอะไรทำนองนั้นครับขณะเดียวกันก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเรื่องดีลมาเธอคุนญ่ากับความเหมาะสมกับบริบทของทีมปีศาจแดงภายใต้การทำงานของลูเบนอโมริมเนื้อหาน่าสนใจให้แฟนบอลปีศาจแดงได้ศึกษาความเป็นมาเธอคุนญ่ามากขึ้นวิเคราะห์โดยมาร์คแคลรี่เขียนไว้ดังนี้ครับปฏิเสธไม่ได้ว่ามาเธอคุนญ่าคือผู้เล่นคนสำคัญมากที่สุดของวูล์ฟแฮมป์ตันในฤดูกาลนี้แม้จะเล่นในตำแหน่งที่เรียกว่ากึ่งหมายเลขสิบกึ่งกองหน้าตัวเป้าแต่สิ่งที่ชัดเจนคือผลงานของคุนญ่านั้นแบกเกมรุกของทีมได้ในระดับที่น่าสนใจจากผลงาน สิบสาม ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งดูเผินๆอาจจะดูไม่เยอะแต่ต้องไม่ลืมด้วยว่านี่คือบริบทของทีมในโซนท้ายตารางธรรมชาติการเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบฝั่งซ้ายในระบบที่ใช้คู่สิบจุดเด่นของมาเธอคุนญ่าก็คือความฉลาดในการเล่นกับพื้นที่ว่างและการเคลื่อนที่ให้เกิดประโยชน์ต่อการรันระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง อีกทั้งในทีมวูล์ฟแฮมป์ตันไม่มีผู้เล่นคนไหนสร้างโอกาสได้มากไปกว่ามาเธอคุนญ่าซึ่งโอกาสที่เขาสร้างถูกเรียกว่าโอกาสแบบเปิดที่หวังผลได้รวมถึงการให้บอลที่หวังผลคุกคามได้แมนยูไนเต็ดเห็นแล้วกับศักยภาพของผู้เล่นหลังจากการเจอกันที่ตัวคุนญ่าสร้างความลำบากให้พวกเขาได้ทั้งสองเกมคุนญ่าเล่นได้หมดในตำแหน่งเกมรุกกับระบบของลูเบนอโมริมที่เป็นระบบเดียวกันกับที่วูล์ฟแฮมป์ตันใช้งานเขามีความสามารถแบบรอบด้านที่หมายถึงสร้างโอกาสได้ทำประตูก็ได้ซึ่งนี่ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของผู้เล่นระดับชั้นนำดังนั้นมาเธอคุนญ่าจึงอาจเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบสำหรับเชื่อมเกมกลางและแนวรุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเขาเชี่ยวชาญในการเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เป็นทุนอยู่แล้วด้านลอรี่วิทเวลวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยการตั้งประเด็นคำถามว่าทำไมผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขสิบจึงมีความสำคัญมากๆต่อการทำงานของลูเบนอโมริมหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของความคุ้นเคยของมาเธอคุนญ่าที่เล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง มาตลอดและสร้างผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วกับบริบทเกมพรีเมียร์ลีกว่าเขาสามารถรันให้ระบบนี้เดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เขาจึงกลายมาเป็นตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคาดหวังเอาไว้สูงมากในตลาดหน้าร้อนนี้นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องผลงานการเล่นยามที่มาเธอคุนญ่าเผชิญหน้ากับปีศาจแดงที่แสดงผลงานโดดเด่นเอาไว้มาตั้งแต่ตอนที่ปีศาจแดงยังคุมทัพโดยเอริกเทนฮากส่วนจุดไฮไลท์ก็คือทักษะการไปกับบอลในแบบเลี้ยงกินตัวหรือกินพื้นที่ จุดนี้ลอรี่วิดเวลยกว่าประวัติการทำงานของรูเบนอโมริมกับระบบคู่สิบนั้นผู้เล่นที่เล่นตำแหน่งนี้สองคนจะเป็นผู้เล่นที่มีแนวทางแตกต่างกันเพื่อส่งเสริมกันและกันและสร้างความแตกต่างในเรื่องมิติการเดินเกมในสนามให้มีความหลากหลายหลักๆก็คือถ้าหนึ่งในคู่สิบคนหนึ่งเด่นในแง่ของการสร้างสรรค์จังหวะการเล่นอีกคนก็จะเป็นแนวทางที่โดดเด่นเก่งในด้านการวิ่งทะลุลายแนวรับเพียงแต่ว่าในกรณีของมัทเทอุส คุนญ่านั้นจะพิเศษหน่อยก็ตรงที่เขามีทักษะการเล่นที่ครอบคลุมจุดเด่นทั้งสองด้านดังกล่าวในตัวคนเดียวคือสร้างสรรค์เกมก็ได้และจะให้เป็นตัววิ่งสอดทำลายเกมรับคู่แข่งก็พร้อมทำได้อันนี้คือตามที่ลอรี่วิดเวลเขียนไว้นะครับในขณะเดียวกันเนื้อหาที่เดเลติกทำเอาไว้ก็ไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องในแง่บวกอย่างเดียวจนเหมือนการอวยจนเลี่ยนนะครับเพราะมาเธอคุนญ่าเองก็มีประเด็นคำถามในด้านพฤติกรรมเชิงลบที่สื่อเขียนกำกับว่าหากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดปิดดีลนี้ไปได้ก็ต้องเฝ้าระวังและควบคุมให้ดีด้วยเช่นกันโดยเฉพาะในแง่ของการควบคุมอารมณ์ซึ่งมาเธอคุนญ่าเคยมีประวัติตะบะแตกแสดงกิริยาไม่เหมาะสมจนถูกไล่ออกมาแล้วในเกมเจอกับอิปสวิชและบอร์นมัธซึ่งจุดนี้สกู๊ปของเดียเลติกได้หยิบเอาความเห็นเชิงวิเคราะห์ของสตีฟแมดลีย์ที่ถูกกำกับว่าเป็นนักข่าวสายที่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันแบบใกล้ชิดมาตลอดโดยเขาเขียนไว้แบบนี้ครับคำถามใหญ่ที่สุดก็คือประเด็นเรื่องความประพฤติและ character ของตัวคุนญ่าเองฤดูกาลนี้เขาเคยถูกลงโทษแบนห้าเกมจากสาเหตุเรื่องการไม่สามารถควบคุมอารมณ์ที่พุ่งพล่านของตนเองได้ซึ่งมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่สองครั้งจุดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาเหมือนมีภูเขาไฟในตัวที่พร้อมปะทุและแฟนบอลก็เคยเห็นมาแล้วการระเบิดอารมณ์ครั้งแรกของเขาคือการชักศอกกระทุ้งไปที่ทีมงานสตาฟของสโมสรอิปสวิชหลังจบเกมที่พวกเขาแพ้ให้กับทีมม้าขาวไป หนึ่งสอง ซึ่งรวมถึงมีการกระชากแว่นตาของคู่กรณีมาเขวี้ยงทิ้งส่วนครั้งที่สองคือการที่เขาเหวี่ยงแขนและเท้ารวมทั้งมีความพยายามจะเอาหัวโขกใส่มิลอสเคอร์เคสผู้เล่นของบอร์นมัธซึ่งกรณีนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภาษากายเชิงลบของเขาทว่าสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้และต้องให้ความเป็นธรรมว่าในแง่ของการเป็นเพื่อนร่วมทีมมาเธอคุนญ่าเป็นสมาชิกในห้องแต่งตัวทีมที่เป็นกันเองมากๆรวมถึงเขาได้รับความนิยมในหมู่ทีมงานผู้ฝึกสอนและกลุ่มผู้เล่นด้วยกันและหากเขาสามารถแสดงบุคลิกภาพด้านนี้ออกมาได้มากกว่าเขาก็จะเป็นทรัพยากรที่มีค่าทั้งในและนอกสนามได้อย่างไม่ต้องสงสัยประเด็นเรื่องความประพฤติของมาเธอคุนญ่าตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับเนื่องจากแม้กระทั่งบนหน้าเว็บไซต์ Sky Sport เองก็ยังมีการตั้งกระทู้สำรวจความเห็นของแฟนบอลเอาไว้ว่านี่คือดีลที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องการหรือไม่ซึ่งหัวข้อก็ไม่ได้มีไฮไลท์อะไรแต่จุดสนใจมันอยู่ที่หนึ่งในสองตัวเลือกที่ Sky Sport ให้แฟนบอลกดแสดงความเห็นนั้นอันแรกคือใช่เขามีคุณภาพส่วน choice ที่สองคือไม่เขามีข้อน่ากังวลเรื่องวินัยโดยตัวเลือกแรกนั้นมีสัดส่วนแฟนบอลลงความเห็นกันไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้อที่สองนั้นมีคนเลือกไปสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น่าสนใจนะครับเพราะนี่มันถือว่าสะท้อนได้ในระดับหนึ่งเลยว่าประเด็นเรื่องพฤติกรรมของคุนญ่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่แฟนบอลต่างประเทศเองเขาก็เพ่งเล็งเอาไว้เช่นกันครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจากในส่วนของเมลิซาเลดดี้นักข่าวของ Sky Sport เขียนถึงดีลนี้เอาไว้ ซึ่งก็ยืนยันในเรื่องความสนใจที่แมนยูไนเต็ดมีต่อมาเธอคุนญ่านั้นเป็นความสนใจที่จริงจังในระดับใส่ชื่อไว้ในลำดับแรกของลิสต์เป้าหมายที่ฝ่ายบริหารต้องการจะปิดดีลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะที่ตัวนักเตะเองก็มีความสนใจจริงจังกับการพิจารณาโอกาสย้ายมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันที่เหลือคือเชิงวิเคราะห์จากเมลิซ่าเลดดี้ที่ก็ให้ข้อมูลที่ไม่ได้ต่างจากที่เดลิติกวิเคราะห์เอาไว้มากนักดังนี้ครับความสามารถในการเล่นของคุนญ่ากับตำแหน่งหมายเลขสิบประกอบกับชุดความสามารถในการเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกภายใต้ระบบที่รูเบน อโมริมใช้งานอยู่มาส่งให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดมากที่สุดสำหรับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดที่มีปัญหาในเรื่องคุณภาพการจบสกอร์และความเด็ดขาดในการเล่นบอลพื้นที่สุดท้ายและเขายังมีความคล่องตัวและสามารถเป็นตัวออกบอลที่คุกคามได้ด้วยประสบการณ์ของเขาในลีกอย่างบราซิลสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีสเปนและอังกฤษชี้ให้เห็นว่าเขามีบุคลิกภาพแข็งแกร่งในการปรับตัวและเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่แตกต่างกันส่วนเรื่องข้อกังวลในด้านพฤติกรรมที่เขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นั้นมันน่าจะเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวนานๆทีมากกว่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวที่เป็นบรรทัดฐานตลอดอาชีพการเล่นของเขาจริงจังและเช่นกันเขาสามารถจะแดปความร้อนแรงในด้านอารมณ์นี้ไปส่งเสริมให้การเล่นของเขาดุดันมากขึ้นได้ด้วยที่ชัดเจนคือมาเธอคุนญ่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ปีศาจแดงพิจารณาจริงจังในหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอนและรวมถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนและเลียมดีแลบอีกด้วยนอกจากนี้ก็จะมีเนื้อหาจากหน้าเว็บไซต์ในส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลบนหัวข้อว่าทัศนคติของมาเธอคุนญ่าที่ฟิลขาดง่ายอาจส่งผลกระทบเชิงลบให้วัฒนธรรมของทีมปีศาจแดงแย่ลงมากกว่าดีขึ้นหรือไม่ซึ่งความเห็นโดยมากก็เลือกมองข้ามตรงจุดนี้ไปและเลือกหยิบเอาชุดความสามารถในการตอบสนองต่อระบบของรูเบน อโมริมมาชูเป็นไฮไลท์ที่หนุนให้เหตุผลว่ายูไนเต็ดต้องเดินดีลนี้ให้สำเร็จมีน้ำหนักมากกว่าตัวอย่างเช่นความเห็นของผู้ที่ชื่อเจมระบุว่ายูไนเต็ดต้องเซ็นสัญญากับเขาเขาเก่งกว่าตัวรุกคนอื่นๆที่เรามีอยู่ยกเว้นแค่บรูโน่ เฟร์นันเดสเขาเหมาะกับระบบของเรามากเพราะเขาเหมาะกับตำแหน่งตัวรุกหมายเลขสิบที่สามารถลงมาเล่นในแนวรุกและสร้างโอกาสได้คล่องตัวกว่าหรือความเห็นของเฮนรี่ที่ชี้ว่าคุนญ่าเก่งพอจะช่วยยกระดับทีมยูไนเต็ดหรือไม่ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรให้สงสัยในด้านนี้นะแต่ปัญหาชัดเจนเรื่องพฤติกรรมรวมถึงความกดดันในการเล่นภายใต้บริบททีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มักเป็นสุสานของผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ในช่วงหลังมานี้มากกว่าที่น่ากังวลจริงจังซึ่งถ้าสมมติคุนญ่าทำผลงานไม่ได้แล้วไปบวกกับพฤติกรรมทัศนคติส่วนตัวบางอย่างที่อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงจุดนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าต้องระวังต่อที่ความเห็นของนักข่าวสกายสปอร์ตอีกคนอย่างซินนี่บอสเวลมองว่านี่คือดีลที่น่าสนใจเนื่องจากมาเธอคุนญ่าคุ้นเคยการเล่นภายใต้ระบบฟุตบอลในแบบที่รูเบน อโมริมใช้งานอยู่ซินนี่บอสเวลเชื่อว่ามาเธอคุนญ่าจะยกระดับให้ยูไนเต็ดดีขึ้นได้แต่ชี้ไปที่ข้อกังวลเดียวที่เขาเลือกไฮไลท์นั่นคือการมาของคุนญ่าจะประสานงานร่วมกับการที่ทีมมีบรูโน่ เฟร์นันเดสอยู่แล้วได้อย่างไรให้ไม่ติดขัดมากกว่าเนื่องจากโดยตำแหน่งแล้วสองคนนี้เล่นบทบาทเดียวกันอีกทั้งรายละเอียดการเล่นก็ค่อนข้างจะคล้ายกันอยู่ไม่น้อยถือว่าน่าสนใจครับเมื่อมองว่านี่จะเป็นดีลแรกของปีศาจแดงประจำตลาดหน้าร้อนนี้ที่หากว่าสามารถปิดดีลได้เร็วจริงๆตามที่รายงานข่าวกันออกมาก็เป็นสัญญาณว่างานนี้ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงจริงจังมากที่จะปฏิรูปทีมครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้และยิ่งมาเทอุคุนญ่าย้ายมาเร็วเท่าไหร่ก็หมายถึงอนาคตของผู้เล่นเดิมหลายคนที่จะใกล้ปิดฉากกับปีศาจแดงเร็วมากขึ้นเท่านั้นตามไปด้วยครับยกตัวอย่างก็เช่นแข้งที่ถูกปล่อยยืมออกไปอย่างเช่นเจดอนซานโช อันโตนี ไทเรลมาลาเซียและมาคาแรชฟอร์ด เหล่านี้เชื่อว่าจะเป็นการถูกขายออกเพื่อเป็นการเปลี่ยนถ่ายสเปคผู้เล่นเกมรุกให้เหมาะสมกับทีมของรูเบน อโมริมมากยิ่งขึ้น จากที่มีปีกตัวชิดเส้นจนล้นทีมแต่พึ่งพาได้น้อยนิดให้กลายเป็นนักเตะที่สามารถเล่นด้านไหนได้และพร้อมจะถูกทางออกไปเป็นตัวกว้างด้วยก็ได้เช่นกันน่าสนใจครับว่าการเปลี่ยนโฉมทีมครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีหน้าตาและผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร